โอ้จะหลบลึกบ่ จะหลบชื่อ หลบลึกหลบชื่อ หลบชื่ออะไรก็หลบลึก
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วแทนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาณาจักรคนป่านะครับ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก อย่าลืมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับอาณาจักรคนป่านะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมานอนยังข้างห้วยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ มีอาจารย์เชนมาด้วยนะ สวัสดีทักทายพี่ๆเอฟซี
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะวันนี้ได้มีโอกาส
หน่อย ครับ
เข้ามากับแทนนะครับผมเราสองคนเนี่ยนัดกันไว้หลายครั้งเนี่ยก็พลาดกันตลอดเลยนะ
ใช่แผ่นล่ม
ก็ต้องล็อกตัวไว้โดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้ จะพาพี่ๆทุกคนเข้าป่าแล้วก็ไปเลือกสถานที่ดีๆที่แบบบรรยากาศเย็นๆหน่อยไปฟังเสียงบรรยากาศกันนะ
ครับ ครับผม ก็โอเคครับพี่พี เอฟ ซี งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปหา จุดพักแรมที่พักนะครับสักจุดหนึ่งนะ
ครับ ครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ
โอ้ โอ้เปียกเลยดู
โอ้ถึงหัวเข่าเลยเนาะ
โอ้ถึงหัวเข่า
โอ้จันเดินมาทางนี้ โอ้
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 โอ้ชิ
น้ำเย็นด้วยนะ น้ำเย็นเจี๊ยบ
โอ้ชิ แล้วเราพี่เฉลยโอ้ชิ ตรงนี้ดีกว่ามั้ง อยู่ใกล้น้ำดิ
อืม ตรงนี้ก็เหมาะ
ต้นไม้ต้นนี้มันพุกเปลได้ง่าย
ตรงนี้ก็เหมาะอยู่นะ ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้จุดที่เราเนี่ยจะตั้งแคมป์นอนกันแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นต้นมะเดื่อต้นนี้นะครับ ทุกคนที่เราเนี่ยจะ เอ่อเอาไว้เป็นแคมป์สำหรับการนอนในค่ำคืนนี้นะเพราะว่ากิ่งก้านเขาเนี่ยสามารถที่จะผูกเปลได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมอีกอย่างคือตรงนี้เนี่ยมันก็ใกล้กับ ห้วยนะครับ ผมใกล้กับน้ำมากๆเลยนะเมื่อกี้เราก็เดินข้ามห้วยมานะครับ ซึ่งก็เปียกถึงหัวเข่าเลยนะ พี เอฟ ซี นะครับจุดตรงนี้บอกเลยนะครับว่าเหมาะมากๆเลยนะครับในการตั้งแคมป์นะครับ เพราะว่าบริเวณใกล้เคียงตรงนี้เนี่ยมันก็มีผักกูดด้วยนะ พี เอฟ ซี ผมสังเกตเห็นเยอะมากๆนะครับ แต่ว่ามียอดอ่อนหรือเปล่านั้น เดี๋ยวผมจะต้องเอ่อไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีผมก็จะเก็บมาแล้วก็มาผัดกินนะครับนะท่ามกลาง
อือฮึ
ป่าธรรมชาติแบบนี้นะครับผมนะวันนี้ก็สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้ด้วยนะ พี เอฟ ซี น้ำใสมากๆเลยนะครับ แต่ว่าน้ำนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะลดลงเยอะนะครับผมช่วงหน้าฝนนี้น้ำเยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับ พี เอฟ ซี แล้วก็อีกอย่างคือวันนี้เราก็ไม่ได้นำอุปกรณ์ในการหาปลามาด้วยนะ พี เอฟ ซี โอ้โหเสียดายโอกาสตรงนี้มากเลยนะครับผมนะก็ถ้าไว้คราวหน้ามีโอกาสอีกเนี่ยผมกับอาจารย์เชนก็จะเอาอุปกรณ์ในการดักปลานะครับ อย่างเช่นพวกเอ่อ เอ่อเหล็กยิงปลานะครับผมปืนยิงปลานะครับ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับผมนะก็อาจจะได้ทำกิจกรรมอะไรที่มากกว่านี้นะครับ วันนี้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็แค่มานอนเสพบรรยากาศนะครับ ผมชมธรรมชาติไปก่อนนะครับผมก็เป็นโอกาสที่เราเนี่ยได้มาสำรวจป่าในจุดบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะไปหาฟืนกันก่อนนะครับ แล้วก็จะได้มาก่อไฟนะครับ เพื่อที่จะประกอบอาหารนะครับ ผมก็จะได้ไปหาผักกูดหรือว่าผักอะไรตามข้างห้วยนะที่สามารถทานได้นะ พี เอฟ ซี นะ เลยใช่ป่ะ มันไม่กึกเลยหรอป่ะ
โอเคนะ
อืม
โอ้ลมพัดนี่เย็นมาก
อืมลมดีนะตรงเนี้ย
อืม ฮะ ไม้แตกว่ะ
ไม้แตกเลยไม้มันหักเลยอะ
ชอบกูชอบ
เปิดได้เหรอ
โอ้กลัวเลยกูกลัวไม้แตกเลยเลย
ไม่แตกอะไม่กลัวหงแตกอาจารย์ มาแล้วมา
อืมวางดิ อ่ะ
ครับทุกคนครับตอนนี้ผมเองก็ได้ตั้งหม้อข้าวนะครับผมกำลังเดือดอยู่เลยนะครับซึ่งเมื่อกี้ระหว่างที่ไปเซาน้ำข้าวนะครับก็ พยายามดูพวก พืชผักนะครับที่สามารถเก็บมากินได้เนี่ยก็มีอยู่ สองสาม ชนิดนะครับผมก็จะมีผักกูดนะครับแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็ผักอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งผมเองก็เรียกชื่อไม่ถูกนะครับแต่ว่ามีคนเนี่ยมาเก็บยอดฮะ
ผักแหวน ผักแว่นหรือผักแหวน
อ๋อผักแว่นเออผักแว่นนะครับผม น่าจะผักแว่นนะ ซึ่งก็มีคนเนี่ยมาเก็บยอดไปหมดแล้วนะครับเสียดายมากๆเลยนะที่เรามาเนี่ยเอ่อมีคนเนี่ยมาเก็บไปกินหมดแล้วนะ พี เอฟ ซี ก็เลยไม่ได้ผักอะไรมากินเลยนะครับผม
อืมอย่างเราไม่ต้องกินผัก
ก็แต่ว่าไม่เป็นไรนะวันนี้เราก็ได้เตรียมเอ่อกับข้าวมาเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งวันนี้อาจารย์เชนก็จะเป็นคนรังสรรค์เมนูนะครับให้ผมเนี่ยได้รับประทานนะครับแล้วก็แบ่งหน้าที่กันนะผมเองเนี่ยก็หุงข้าวนะครับผม นะอาจารย์เชนก็ทำกับข้าวนะครับซึ่งตอนนี้ข้าวผมก็กำลังเดือดแล้วก็ผมเนี่ยจะต้องเอาลงแล้วนะครับไม่ฉะนั้นมันจะไหม้แล้วก็มันจะมีกลิ่นนะครับผมซึ่งมันจะไม่อร่อยมากๆเลยนะครับตอนนี้น้ำกำลังเดือดปุดๆอยู่เลย พี เอฟ ซี นะรอให้น้ำมันแห้งกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เรื่องกังวลใจในการเข้าป่าในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับพวกเห็บนะครับซึ่งเห็บจะเยอะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้มากๆเลยนะครับเห็บเนี่ยเวลามันกัดเรานะ พี เอฟ ซี มันก็จะอักเสบเป็นแผลนะครับผมแล้วก็เอ่อผมเนี่ยเคยโดนกัดแล้วก็ กลายเป็นฝีนะครับซึ่งมันก็อันตรายมากๆนะ พี เอฟ ซี นะถึงแม้ตัวมันจะเล็กนะครับแต่พิษมันเนี่ยร้ายแรงมากๆเลยนะครับเราเนี่ยจะต้องก่อไฟติดแบบนี้ตลอดทั้งคืนนะครับให้มันเกิดควันเยอะๆนะเพื่อที่จะไล่พวกเห็บพวกนี้ได้นะครับ พี เอฟ ซี นะ นี่นะครับก็ อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องยกหม้อข้าวผมลงแล้วนะครับตอนนี้ก็น้ำเนี่ยเริ่มแห้งแล้ว พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราเนี่ยมาอังไว้ข้างๆนะครับปล่อยให้มันเนี่ยสุกไปเองเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์เชนทำกับข้าววันนี้นะครับว่าอาจารย์เชนเนี่ยจะทำอะไรให้ผมกินบ้างนะครับผมนี่คือวิธีการเอาลงนะอาจารย์ดูไว้เป็นวิทยาทานแล้วก็ โอ๊ย
เออเออเออ
อืม เอามันเถอะแค่นี้
น้ำแห้งอย่างน้ำยังแห้งด้วย
แห้งเดี๋ยวมันแห้งเองเชื่อพี่ดิน้อง
โอเค
ถ้ามันแห้งเลยมันจะไหม้ดิตับมาอัง <coughs> โอ้โห อืม แป๊บหนึ่งก็สุกแล้วเชื่อพี่น้อง
กลางคืนต้องหาฟืนอีก
หาฟืนเพิ่ม
โอ้โห
อืม
โอ้ พอ โอเค อ่ะฝาดูโอ้ไม่มีฝาอีก จบกัน ใส่ผักนิดหน่อยปะ ใส่ผักนะมันจะได้หวานหวาน
ทุกคนครับก็กว่าที่จะได้ทำกับข้าวเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินไปเลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ ตอนที่ผมเนี่ยหุงข้าวสุกนะครับเราเนี่ยเตรียมตัวที่จะทำกับข้าวนะ ซึ่งเราก็หาเครื่องปรุงแล้วก็เครื่องเทศเนี่ยไม่เจอนะครับผม เพราะว่าเออเราเนี่ยทำตกไว้ระหว่างทางนะครับผมก็ต้องย้อนกลับไปหานะครับผมกว่าจะหาเจอเนี่ยก็โอ้โหเสียเวลาไปนานมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็นี่แหละนะก็เริ่มที่จะมืดนะครับผมพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าตกดินไปแล้วนะครับ นะ นี่ครับตอนนี้แกงของเราก็ เพิ่งเดือดนะครับ พี เอฟ ซี นะอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะ ทานได้แล้วนะครับเป็นไงจานรสชาติโอเคไหม
นั่นแหละ โอเค
โอ้น้ำลายไหลแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องกลืนน้ำลายไปก่อนนะครับทุกคนนะก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับกินข้าวก็ตั้งแต่เมื่อเช้านะเอ่อข้าวเที่ยงเนี่ยยังไม่ได้ทานเลยนะ พี เอฟ ซี นะครับก็คิดว่าจะเข้ามาทำกินที่นี่นะ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไปตามแผนนะครับที่เราวางไว้เพราะว่าเราทำเอ่อเครื่องเทศหรือว่าเอ่อเครื่องปรุงเนี่ยตกนะครับก็ต้องเสียเวลาในการกลับไปหานะครับใช้เวลานานเลยนะครับผม
ใส่รสดีเยอะๆเดี๋ยวมันก็อร่อยเองนะครับ งั้นกินข้าวไปดีกว่า
เอาเลยเอาเลยจัน ตามสบาย ตามสไตล์กันยาว
พร้อมเลยก็บอกนะ
ๆหืม
พร้อมเลยก็บอกนะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเองก็ได้หุงข้าว ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่เลยครับเมนู signature นะครับของเราในวันนี้นั่นก็คือแกงพริกแกงหมูนะครับ ใส่น้ำค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับผมผักสดนะครับผมนี่
เอาไว้สดไง จะได้แบบอร่อย
ผักสดก็จะมี มะเขือด้วยนะครับนี่มะเขือสดแบบนี้กินแล้วกรอบๆนะทุกคนนะกินคู่กับน้ำพริกที่ตำมาเองนะครับผมจากบ้านเลยนะ ก็เป็นอะไรที่เข้ากันมากนะครับผม
อืม
ซึ่งพริกนี่ก็บอกเลยนะครับว่าหน้าตามันเนี่ยแซ่บแน่นอนนะครับผม ตอนนี้จันเชนก็ รอไม่ไหวแล้ว วี เอฟ ซี นะหิวกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาทานข้าวกันเลยนะครับผม
เจอน้ำพริกที
เผ็ดไหม
อืม
อือหือ
น้ำพริกที่ไหนไม่เผ็ด เกิดมาไม่เคยเจอ
เขาบอกว่าพริกอ่ะ มีรสชาติหวาน
อืม ใคร
รสชาติของพริกอ่ะ
ใครสั่งใครสอน
มันจะหวาน เอาจริงๆ
อืมใครสั่งใครสอนมึงไง
เชฟ ในโรงแรม
เชฟในโรงแรม
ใช่
อืมเชฟน่าจะสมองตื้อแล้ว
เขาบอกว่าพริกอะจริงๆรสชาติมันหวาน
อืม กินผักก่อนแกงกินที่หลัง
อืม อืม อืม
อืม พริกก็เผ็ดเลย
จริงเหรอ
ไม่จริง
ไม่เป็นขนาดนั้นเลย
อ่ะย้ำหน่อย
นะครับ teacher
ยอด ขึ้นเนื้อเลยละ โอ้ร้อนว่ะ อันนี้หมูเนี่ยผมหมักมาแล้วกัน
อืมหมูหมัก
ใช่ไหม
โอ้โห เหมือนหนาวนะ
หนาวดิแขนขันเย็นไปหมดเลยอาจารย์
อืมคิดไป ไม่เห็นหนาว
อาจจะคิดไปเอง
นี่
มันก็จริงแหละ
มาดิ
เอ๋ อืม
I want to
ขนเริ่มลุก
you
ขนเริ่มลุก ไม่ใช่หนาวนะปวดขี้
อ๋อสอบเพลงหมอกัน
เมื่อ
หนูบัตรดอใส่เช็ด เออเป็นหมอ ว้าเธออาชูนี่ก็แบบ ทุกอย่าง
เป็นยามีกว่าในเป็นยากว่าลอ เป็นยาดีกว่าบันเนเป็นยาดกว่าบ้ากบเขียดหลง ก็เราจะมีฟัง ดูเขาจะสวยๆนะ
อืม <laughs>
ก็หลังจากที่ทานข้าวเสร็จไม่นานนะ พี เอฟ ซี นะก็มืดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราสองคนเองก็ จะอยู่ห่างจากกองไฟไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอากาศเนี่ยเริ่มหนาวเย็นนะ พี เอฟ ซี นะครับนี่นะก็ก่อนที่เราจะนอนนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาต้มน้ำร้อนกินน้ำร้อนนะครับเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นสักหน่อยหนึ่งนะทุกคน มันก็ช่วยได้ไม่มากแต่ก็พอช่วยได้นะครับผม ยิ่งบรรยากาศกลางป่านี่บอกเลยนะครับว่าหนาวเย็นสุดๆเลยนะครับผม บวกกับที่เราเนี่ยอยู่ใกล้กับข้างลำห้วยแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งมันก็ความเย็นของน้ำเนี่ยมันก็ระเหยขึ้นมานะ พี เอฟ ซี นะเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ก่อนที่เราจะเข้านอนกันนะครับเดี๋ยวจะต้องหาฟืนเพิ่มนะครับหาฟืนมาตูนไว้นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ตื่นมากลางดึกแล้วก็มาสุมไฟเรื่อยๆนะครับเราจะได้อบอุ่นตลอดทั้งคืนนะจะได้นอนได้นะครับไม่งั้นบอกเลยนะว่าแข็งแน่นอนนะครับ กับบรรยากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้นะทุกคน นี่นะครับกลางคืนปั๊บก็จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะที่เราเนี่ยมานอนในข้างห้วยแบบนี้นะ เอาเป็นไงอาจารย์ ทำไมนั่งนิ่งนั่งเฉยเลยอาจารย์เป็นยังไง
บรรยากาศดีครับ ดีมากๆเลย
<laughs> บรรยากาศดีใช่ไหม
ครับผม
ครับผมก็ โอเคเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะ พักผ่อนนะครับเข้านอนกันแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เราขอ นั่ง ผิงไฟไปก่อนนะ พี เอฟ ซี นะ คนลุงต้นนั่นเอง
สมองไม่ใช่มั้ง
แล้วนี่ก็มันสับสนมันงง
อืมไม่ได้สับสนน้อง คิดมากโห เฮ้ยนอนแล้ว นอนได้แล้วโอ้ จริงๆดื้อ อืม เจอที่เจอข้าแค่ข้างมา
อืม
อืม หมอยใหญ่
อืม ชอบ
พอ
<laughs> แค่ควันควันแค่ควันก็อยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> เออแค่ควันก็อุ่นแล้ว
อืม โอเค ตำนั้นคือจบ โอ้โห แต่เสียงเขียดมันดังจริงนะ
อ่า
อยู่ตรงนี้ก็ดังนะ
ก็ ลงมาหาเขานี่เขาก็ร้องอ่ะ ร้องทักทายด้วย
อืม อาจจะเป็นไปได้ ไม่เป็นไร
ว่าเรียก
ตอนนี้ก็เริ่มง่วงนอนแล้วนะครับทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆให้ พี เอฟ ซี ได้ชมนะเพราะผมเนี่ยจะออกจากป่าตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมเนี่ยจะไปทำใบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งไปตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับซึ่งวันพุธนี้ก็ไปไม่ทันนะครับ ก็ทำได้แค่จองคิวไว้ก่อนนะ พี เอฟ ซี นะครับเขานัดอีกทีพรุ่งนี้นะครับผมก็เลยว่าจะ จะไม่ถ่ายบรรยากาศยามเช้า พี เอฟ ซี ได้ชมแล้วนะครับซึ่งระยะทางจากที่บ้านผมไปนู่นก็ประมาณห้าสิบโลได้นะก็ไกลเหมือนกันนะขับรถตอนเช้าก็โอ้โหหนาวสุดๆเลย พี เอฟ ซี เอ้ยนะแล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนจะได้ยินเสียงหมามันเห่านะครับไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหนนะ พี เอฟ ซี แสดงว่าน่าจะมีเอ่อพวกคนเนี่ยเดินป่ากลางคืนนะครับมาส่องสัตว์อะไรแบบนี้นะเขาน่าจะเจออะไร สักอย่างหนึ่งนะครับหมาถึงเอ่อเห่าหอนแบบนี้นะ พี เอฟ ซี นะแต่ว่ายังไงเราก็จะต้องเอ่อ พยายามนะครับสังเกตดูนะครับบริเวณใกล้ๆจุดนี้นะครับว่ามีใครเนี่ยผ่านมาแถวนี้หรือเปล่านะ พี เอฟ ซี นะ ก็ เดี๋ยวยังไงผมกับอาจารย์เชนก็จะต้องขอตัวลาก่อนแล้วนะครับเพราะว่าเราสองคนเองก็ง่วงนอนกันมากๆแล้วนะครับ พี เอฟ ซี ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ถ้าเอ่อผมเนี่ยว่างจริงๆนะครับเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายคลิปแบบเต็มที่เลยนะ พี เอฟ ซี เอาแบบว่าให้ อ่าให้ พี เอฟ ซี เนี่ยเบื่อขี้หน้าผมไปเลยนะครับผม อ่ะไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงหมาเห่าหรือเปล่านะตอนนี้ก็ยังมีหมาเนี่ยเห่า ตลอดเวลานะครับ พี เอฟ ซี ครับ โอเคครับยังไงก็หลับฝันดีนะครับในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ มีการเพิ่มมันปิดไฟด้วยนะ
อือฮึ
นะ
นี่ไงให้ได้หมดเลย
เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย
อืม เผื่อมีตัวอะไรมาด้วย